สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากแคมเปญสุดแรง by หนูนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนนะคะ มาดูรถที่นุ้ยกำลังจะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรแล้วก็แต่งแบบไหนตามมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้ยอยู่กับตัว Ranger นะคะ XLT สี่ ประตูสีดำคันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านุ้ยได้ทำการแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ มาเริ่มที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะนุ้ยได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นชุดกันชนหน้าแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ พร้อมไฟตัว C แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ติดมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ FORD Ford สีดำแบบนี้เลยนะคะ ดูเท่และดุดันมากๆเลย มาดูในส่วนของตัวไฟนะคะ อันนี้นะคะนุ้ยเพิ่มนะคะ ติดเป็นตัวไฟหน้าแบบมัสแตงให้นะคะ เป็นไฟสามขีดแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยค่ะ เท่มากๆ ถัดมาด้านข้างนะคะ ติดในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ แบบนี้เลย ไฮไลท์สำคัญนะคะของรถคันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้านะคะเลือกนะคะอยากได้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ อันนี้นุ้ยเปลี่ยนให้นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ยางมอนสเตอร์นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ นะคะ ลายนี้ลูกค้าเลือกเองนะคะ สวยงามและเท่มากๆ เข้ากับตัวรถสีดำคันนี้เลย ถัดมานะคะ ก็ติดตัวกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้จะแต่งแบบแนวเท่ๆดุๆนะคะ แต่เรียบหรูนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้นุ้ยเพิ่มให้พิเศษเลยนะคะ ก็คือจะติด ตัวกล้องมองหลังนะคะ ติดตรงโลโก้ Ford แบบนี้ให้เลยนะคะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆ สวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวนุ้ยพาไปดูด้านในนะคะ ว่าเวลาที่ต่อจากกล้องกล้องมองหลังต่อขึ้นหน้าจอจะขึ้นเป็นแบบไหน เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเวลา เรามองกล้องมองหลังจะขึ้นหน้าจอเป็นยังไง อ่านี่เลยค่ะ นี่นะคะก็คือต่อขึ้นที่หน้าจอให้แบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบายกับการใช้งานของเรามากๆนะคะ อ่า โอเค เรียบร้อย โอเคค่ะ ค่ะก็ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมีแผนที่จะออกรถในช่วงนี้นะคะก็สามารถติดต่อหนุ่ยเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า หก นะคะหรือว่าทักเข้ามาใน inbox ของเพจก็ได้นะคะก็เดี๋ยวหนุ่ยจะทำการเสนอแคมเปญดีๆให้กับลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นแคมเปญดาวต่ำพร้อมชุดแต่งนะคะหรือจะเป็นแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์พร้อมชุดแต่งก็มีนะคะหรือท่านใดกังวลเรื่องไฟแนนซ์นะคะอยากจะปรึกษานะคะสามารถปรึกษาสอบถามเราเข้ามาได้นะคะหนูยินดีให้คำปรึกษาย้ำเหมือนเดิมนะคะทุกอาชีพสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวนุ้ยก็จะทำการเตรียมรถนะคะเพื่อที่จะทำการส่งมอบให้กับลูกค้านะคะส่วน คลิปนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดถูกใจนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะเดี๋ยวนุ้ยอาจจะมีคลิปดีๆใหม่ๆนะคะที่จะมาให้ลูกค้าได้ดูกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ